สวัสดีครับพี่น้อง ทั่วทิศ ทั่วไทยที่อยู่แดนไกลทั่วโลกสวัสดีครับ ปัญญาพารวยครับพี่น้อง วันนี้จะพามาเปิด ที่หมักจาวปวกเอาไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า หกเจ็ดวันแล้วพี่น้อง อ่าลืมเข้าไป ขี้ลืมพี่น้อง โอ้ทำไมเป็นแบบนี้ เนี่ยพี่น้องหกวัน หกวัน แต่ว่า เป็นพวก ไอ้ใยขาวๆเป็นเชื้อราขาวๆไม่มีอ่ะพี่น้อง เนี่ยมีอยู่นิดเดียวแค่นี้เอง มันทำไมเป็นอย่างนี้ น่าจะเป็นเพราะว่า ครั้งแรกนั้นผมเอาจาวปวกมาผมก็ลืมเอาใส่ถุงไว้ เป็นอาทิตย์พี่น้องจนว่าจาวปวกเนี่ยเขาขึ้นใย เขาขึ้นใยสีขาวๆแล้วขึ้นขึ้นเชื้อราขาวๆในถุงจนกลายเป็นสีดำอ่ะพี่น้อง เขาเรียกว่าเชื้อมันตายหรือว่ามันหมดเชื้อแล้วพี่น้อง ฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงพี่น้องเนี่ยมันมันไม่ขึ้นน่ะเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่นิดเดียว เนี่ยขึ้นอยู่นิดเดียว มันไม่เหมือนทุกครั้งเนาะเพราะว่า เพราะว่าเชื้อราเขายุบไปแล้ว ทีนี้ ผมก็ได้เอานี่มาด้วยนี่น้ำ ผมจะเอาน้ำมาใส่แต่ผมไม่ได้เอาน้ำเปล่าใส่พี่น้อง ผมไม่ได้เอาน้ำเปล่าใส่อันนี้คือน้ำ น้ำน้ำนมข้าว หรือเรียกว่าต้มโจ๊กอ่ะ ผมไม่ได้เอาน้ำเปล่าใส่นะผมต้มโจ๊ก คือเอาข้าวต้มเป็นโจ๊กเลยเป็นน้ำนมข้าวไปเลย ผมจะเอาตัวนี้ละใส่ไปก่อนแล้วอีกสักสามวันแล้วขึ้นมาดูกัน อาเทใส่ไปเลย อืม มันเป็นยังไงก็ค่อยดูกันนะพี่น้อง ค่อยรายงานพี่น้องผมก็จะคนนะพี่น้อง คนอย่างนี้ อืมใช้มือคนเลย อืม มันมันไม่ขึ้นเชื้อราพี่น้องมันไม่ขึ้นใยสำลีขาวๆอ่ะมันไม่ขึ้นขึ้นนิดๆหน่อยๆผมก็ต้มโจ๊กมาให้ให้เขาเพิ่ม เหมือนกับว่าเพิ่มเพิ่มข้าวแล้วว่างั้นแต่ว่าผม ผมต้มเป็นน้ำนมข้าวเป็นโจ๊กมาเลย ต้มเป็นโจ๊กมาเลยแทนที่เราจะใส่น้ำเปล่าแต่ว่าเราเอาน้ำโจ๊กใส่ข้นๆนะ เสร็จแล้วอีก สักสามวันเราถึงมาดูกันพี่น้อง เราก็จะหมักไว้อย่างนี้ นะไม่รู้หน้าตาเขาจะเป็นยังไงต่อ นะ อันนี้ผม อ่าผมคุกผมคุกจาปวกนี่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะพี่น้อง หกวันนี้แล้ว กลายเป็นอย่างนี้ กลายเป็นว่า อ่าเขาไม่ขึ้นเชื้อราเชื้อราไม่ขึ้น เขาไม่ขึ้นมันก็เป็นแบบนี้ อืม มันก็เป็นอย่างนี้ทีนี้ผมก็ โอเคลองต่อเนาะพี่น้อง เราก็ลองต่อ ผมเอาน้ำนมข้าวโจ๊กมาใส่ลองต่อไปอีกสิ ว่าเขาจะเป็นยังไง ลองดูอีกสามวันแล้วถึงจะมาเปิดกันพี่น้อง ถ้าอีกสามวันนั้น เขายังไม่ขึ้นเชื้อรา ยังไม่มีอาการใดๆผมจะต้องเข้าป่าไปหาจาวปวกเอามาเพิ่มในนี้ ผมจะต้องเข้าป่าอีก นะพี่น้อง ก็มารายงานให้พี่น้องดูมันเป็นแบบนี้ เนาะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับไว้รายงานใหม่ครับ พี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ